จริงๆวันนี้ค่ะเป็นวันที่คืออย่างเมื่อวานเราก็มาประชุมกันแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องเป็นอย่างนี้ staff วางจุดนี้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  ซึ่ง ทีม staff เนี่ยทั้งหมดมี 24 คน
อ่า
ซึ่งโมจะต้อง control แล้วโมใช้กลุ่มของ น้องๆชั้น 2 ที่พี่โมดูแลอยู่บ้านพี่โมมี 3 ชั้นใช่ไหมคะ
อ่า
ชั้น 2 ก็จะมีน้องๆไปนอนไปแคมป์เราก็ดึงคนกลุ่มนี้มาทั้งหมด เพื่อที่ว่าเราจะได้คุยกันรู้เรื่อง แล้วก็รวมกับพี่แอนนา แล้วก็ฮิปโป
อ่า
เสร็จปุ๊บ เราก็จะแบ่งว่าข้างล่างนะ แบ่งเป็น3ช่องทาง แฟนคลับ แขกผู้ใหญ่ VIP ก็คือนักแสดงดารา ซึ่งโมก็เลยบอกว่าโอเคโมรู้จักเยอะ เดี๋ยวโมอยู่ข้างล่าง แต่หนูว่าไม่สามารถ วิ่งไปรับไปส่งทุกคนได้ หนูจะต้องแบบคอยวอให้คนนู้นคนนี้ลงมา แล้วก็ทีมพี่กาดมีทั้งหมด 10 คน หนูก็จะให้ใน 10 คนนี้ค่ะ วิ่งวนกันโดยการที่เราอ่ะ เหมือนที่หนูมาสะกิดพี่หนุ่มเมื่อกี้พี่กาดอยู่นี่3คนนะพี่จะขึ้นพี่ขึ้นพร้อมพี่กาดเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขึ้นไปรับแขกผู้ใหญ่ข้างบนอีก คุณแม่พี่โมอีก วิ่งหาน้ำหาท่าอะไรอย่างเงี้ยก็หนูก็เลยแบบคอยวิ่งแล้วก็ไม่ได้คุยกับพี่ๆสักทีหนึ่ง
อ่า
เรามีโอกาสได้เห็นบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดแล้วในห้องประกอบพิธีนั่นโน่นนี่ความรู้สึกเหมือนในฝันนะที่เขาคิด
พอภาพมันออกมาแล้ว
สวยนะเห็นกันยัง
ทุกคนพยายามสร้างสรรค์ให้อะ
สวยก็ขอบคุณพี่เอกับพี่อ้ำมากที่ตั้งใจ ทำแล้วก็พี่ๆดารานักแสดงหลายๆคนพี่หนิงปณิตาพี่เมย์พี่ชนาฏ พี่กระแตสุภักษร
เปิ้ลภารดี
พี่เปิ้ลภารดีพี่นิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนก็ช่วยกันแชร์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะเนาะพี่น้องเราก็มีกันอยู่แค่นี้อะไรแบบนี้ค่ะส่วนโมก็ โมทำให้พี่ในส่วนของภาพนิ่งและวิดีโอในงานเราก็ทำให้พี่
อืม
ตัดต่ออะไรเองให้พี่หมดเลย
เห็นโมทำมิวสิกวิดีโอด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะที่โมลงอันนั้นอ่ะโม ไปรวบรวมเท่าที่ตัวเองจะรวบรวมได้แล้วก็ ทำ MV 1เพลงขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น ของบ้านชั้น2ที่พี่โมเขารักมากแล้วก็ดูแลอยู่นะคะแล้วก็ อีกอันนึงจะเป็นเบื้องหลังทั้งหมดของ4วัน
อ่า
ก็จะอยู่ในฟุตนี้เหมือนกันค่ะ
อย่างกับทางพี่เบิร์ดเองเป็นไงบ้างครับ
อืม
อะไรนะคะ
พี่เบิร์ดเป็นไงบ้าง
พี่เบิร์ดมาถึงงานหรือยังครับ
พี่เบิร์ดเนี่ย หนูขอพูดแทนพี่เบิร์ดเลย พี่เบิร์ดอ่ะไม่ได้อยากจะไม่คุยกับพี่ๆนะแต่สภาพจิตใจเขาว่ามันยังไม่ได้เขายังแบบ
อืม
ผมยังไม่ไหว ทุกครั้งที่มา อย่างเวลาวันนี้พี่เบิร์ดมาถึงอ่ะเขาก็รอโมในรถโมอยู่ไหนแล้วมารับพี่เข้างานหน่อยพี่ๆทุกคนก็เลยเห็นว่า อีนี่ วิ่งจูงพี่เบิร์ดตลอดเวลาเพราะว่าคือเขาแบบเขายังทำใจไม่ได้ทุกครั้งที่เขาพูดถึงพี่โมคือมันแบบมันพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ คนมันยังรับสภาพหรืออะไรต่างๆไม่ได้ยังรักและยังคิดถึงยังแบบ สภาพยังไม่ได้อยู่อะค่ะ
อย่างวันนี้พี่เบิร์ดจะมีแบบว่าได้ขึ้นพูดอะไรเกี่ยวกับแตงโมไหมคะอืม
ไม่พูดค่ะเดี๋ยวพี่เบิร์ดจะอยู่ทีมโมเดี๋ยวโมจะให้
อ่า
standby อยู่กับโมเพราะว่า เราต้องไป standby ข้างเวทีเผื่อคุณแม่เรียก
อ่า
เผื่อ แขกทางคุณพ่อคุณแม่เรียกอะไรแบบนี้ค่ะก็ standby รออยู่ข้างเวที
เมื่อกี้เหมือนพี่เอให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะชวนเบิร์ดเข้ามาทำงานในวงการเหมือนกันแต่เหมือนเบิร์ดปฏิเสธไม่เอาเลยเบิร์ดบอกว่าเดี๋ยว
ไม่เอาเลยค่ะ
ถ้าจบงานพิธีไว้อะไรของแตงโมแล้วเขาก็จะไปเลย
หาย เขาก็จะไปของเขาทำใจของเขาสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะมา ทำเสื้อผ้าขายซึ่งเสื้อผ้าค่ะก็จะเป็นในลายที่พี่โมเคยบอกว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากพี่ๆอุดหนุนพี่เบิร์ดด้วย
เหมือนพี่เบิร์ดบอกว่าจะกลับไปอยู่เหมือนที่อะไรนะพังงานใช่ไหมคะหลังจากเสร็จงานเลย
ทางงาน ใช่ค่ะไปอยู่กับรุ่นน้องก็ได้บอกโมไว้ว่าโมเดี๋ยวเราอ่ะ เสร็จจากงานโมอ่ะเราขอปลีกวิเวกแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวเราโทรคุยกันเดี๋ยวเรากลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรเดี๋ยวเราคุยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างพี่โมเขาเห็นพี่โมชอบใส่เดรสสวยๆอะไรเงี้ยเขาก็อยากทำขายให้พี่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่าอ่า
แต่ก็ของอนาคตก็แล้วแต่พี่เบิร์ด ใช่
อืม
คือทางกับโมหรือว่า เขา
ก็คือเราก็ถ้าพี่เบิร์ดจะทำตอนไหนอะไรจริงๆอ่ะเราก็จะคอย support พี่เขาแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อกี้ก็อธิบายกับทางพี่อ้ำพี่เม
อ่า ช่วย support
อ่า
ย์พี่หนิงพี่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็พร้อม support พี่เบิร์ดหมดเลย
อืม อืมถ้าถามถึงนิดนึงวันนี้กติกมาเนาะเป็นไงบ้างได้เห็นยังอะไรอย่างเงี้ยได้เจอยังเพราะทุกคนก็แบบอืม
อ่า ได้เจอกันได้เจอกันไหมกับพี่กติก
กติกมาหนูเข้าไปกินข้าว
อ่า
อ๋อจังหวะไม่ดี
<laughs> จังหวะ
ไม่เรา
<laughs>
<laughs> รู้ไง
อารมณ์อ่าอ่า
ไม่ได้เจอ
พอรู้ว่ามาหนูก็เลยเลี่ยงที่จะเข้าไปกินข้าว
เออ
อ่าจริงๆจริงๆเราอยากเจอเขาไหมเราอยากเจอเราอยากแบบ
เพราะงานพี่ เราไม่อยากแบบ
อ่า
เกี่ยวหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
หลบไปกินข้าวอยู่ข้างในค่ะพี่แล้วก็รู้แหละว่าก็เขาอยากมาก็เรื่องของเขาเราก็แค่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาแค่นั้นเองก็ดูแลในส่วนของงานเราไปจบ
อ่า
มันเป็นไปตามคาดไหมว่าเขาจะมา
ไปแต่อืม ว่าเขาจะมาพวกเราได้คิดมาก่อนหน้านี้ไหม
มาก่อนเวลา
คิดว่าอยู่แล้วว่า1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวมาแน่เลยก็เอาจริงๆ
อ่า อ่า
แล้วคนอื่นๆคิดว่าจะมาไหมในที่แก๊งที่ไป
แล้วก็ อย่างปอโรเบิร์ตอะไรเงี้ยในห้าคนอีกสี่คนอะไรเงี้ย
คิดว่ามาชัวร์ๆ1คนแต่ไม่รู้มากี่โมง แต่ที่เหลือไม่ทราบค่ะ
คือมาวันนี้เหรอคะหรือว่าในภายใน3-4 วันนี้
ไม่แน่ใจเมื่อกี้คุณแม่ฝากเรื่องไว้เหมือนกันแต่ก็
อื
เรา
ม
ยินยอมทำตามที่คุณแม่บอกทุกอย่างเพราะว่า
อืม
อย่างเอาจริงๆเนาะอย่างหน้าที่หนูอ่ะ หนูก็เป็นน้องพี่โมยังไงก็คือแม่เนาะแม่ก็คือแม่เราก็ต้องเคารพแหละ
อ่า อ่าอ่า
ก็ดูแลแม่ด้วย support แม่ด้วยค่ะ
เราก็ต้องดูแลคนที่จะมาด้วยที่แม่ฝากฝังไว้ไหมคะเราก็จะต้องพร้อมใจทุกคนดูแลเลยไหมคะ
ค่ะก็ตามที่แม่อยากจะให้ดูแลค่ะ
อืม อื ม
เราจะไม่ลงไปกินข้าวเนาะ
<chuckles> เราจะไม่หนีไปกินข้าวอีกใช่ไหมโม เรา
ไม่อยากโดนด่าเลย
เออ
เออ
คือ
แล้วตอนนี้
ก็เหมือนเรายังไม่พร้อมที่จะเจอใช่ไหม
เหนื่อยไหมแบบว่าทำงานทุกวันช่วยงานทุกวันแล้วเราแบบพร้อมไหมตอนนี้เราแข็งแรงเราเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างแบบหนูอ่ะช่วงเนี้ยตั้งแต่เกิดเรื่องอะเนาะ หนูแทบไม่รับงานเลยหนูถ่ายละครแค่วันเดียวจริงๆ2
อ่า
วันที่ทำงาน ที่เหลือพี่คะ เลื่อนไปก่อนได้ไหมพี่คะหนูขออะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆคนเข้าใจก็ขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าเราอยากทำงานตรงนี้ให้เต็มที่จริงๆ
อ่ะขอถามนิดนึงว่าผลงานที่แบบว่าที่แตงโมยังถ่ายไม่เสร็จอย่างเงี้ยเขาอยากให้เป็นโมอมีนาไปเล่นอ่ะอันส่วนอันเนี้ยเรายินดีไหมหรือว่าเรายังเซ็นสัญญากับ
เอาตรงๆยังไม่มีการติดต่อเข้ามานะคะ
อ่า อืม เราถ้าติดต่อมาเพราะตอนนี้เหมือนแฟนคลับทุกคน
ถ้าติดต่อ
ให้ติดต่อมาก่อนตอนนี้ยัง
อะไรอยากให้เป็น <chuckles>
หนูก็ยังงงๆว่าติดต่อมาจะก็ไม่ได้ติดต่อมานะติดต่อมาแล้วหรอก็พยายามเช็คว่าไลน์เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีนะคะ
อ่า เราติดสัญญาไหมคะตอน
ใช่ค่ะยังอยู่ในสัญญาช่อง7นะคะจนถึงสิ้นปีนี้ค่ะ
อืมเราก็ยังอยู่ในสัญญา
ใช่ค่ะ
คงมีอะไรอยากจะพูดกับโมอีกไหม
จะอะไร อยากจะฝากถึงพี่
อยากจะพูด
มีอะไรอยาก
สาวไหม
ถึงพี่เขาในวันนี้ถ้าเกิดพี่เขามองมาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
บอกวันนี้อยากขอบคุณทุกคนอยาก
จริงๆคุยกับพี่ทุกวันเลย อย่างตอนที่วันที่พี่ไปนิติเวชวันแรก
อ่า
โมก็ไปเจอพี่ แบบตอนที่เขาสามารถให้เจอได้แล้วช่วง
อ่า
6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งอ่ะ หนูพี่เบิร์ตน้องหนูคนนึงเพื่อนหนูคนนึง ฮิปโปแม่นา คุณแม่พี่โบเข้าไปไม่ถึง 10 คนนะคะ
อ่าอ่า
ก็เข้าไปแล้วก็ต่างคนต่างได้มีการอำลาและพูดคุยกับพี่โมไปหมดละ
อืม อ่า
และอีกวันหนึ่งอ่ะหนูกับพี่เบิร์ต2 คนก็ไปนิติเวชอีกวันหนึ่งเพื่อที่จะ เอาชุดสวยๆไว้ให้พี่แต่พี่อ่ะต้องใส่ชุดถึง3
อืม
ชั้นใส่ชั้นเดียวไม่ได้
อืม
ก็เลยไปยืนเลือกชุดกันอยู่วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ดีที่พี่เบิร์ดเขาก็ถามเราว่าเราคิดถึงพี่ไหมอยากได้ชุดพี่ไว้เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เราก็กอดชุดพี่ไว้แล้วก็ให้พี่เบิร์ดไป
อืม
แค่นั้น
อืม พี่ถามหน่อยสิอย่างผลนิติเวชออกมาเรื่องแผลร่างกายอะไรเงี้ยส่วนตัวโมรู้สึกยังไง ที่ออกมาตอนนั้น
ตอนนี้มันหลายกระแสเนอะพี่
อืม
ไหนจะบาดแผลไหนจะฟันหักไหนจะ
อ่า
คือหนูอ่ะ ก็รอให้ เขาสรุปสำนวน
อืม
เราก็อยากจะฟังข้อเท็จจริง
อ่า
ที่เป็นสำนวนต่อให้สำนวนจะอ่อนหรือสำนวนจะหนักหรืออะไรก็ตาม ก็ยังอยากจะฟังข้อสรุปสำนวนทั้งหมดก่อนณตอนนี้นะคะเพราะว่าเขาก็ยังไม่สรุปสำนวนใช่ไหม
อืม
ยัง
จริงๆโมอยากทำให้อยากทางนิติเวชชันสูตรอีกรอบหนึ่งไหมคะ
อยากให้หมอพรทิพย์ลงมาดูเองอ่ะ
อ่า
อยากให้หมอพรทิพย์ลงมาดูเองค่ะ
แล้วเรา
พี่อ้ำกลับแล้วนะคะ
มีได้ติดเรามีได้ติดต่อไหมคะ
พี่อ้ำกลับแล้วฮะ
เรามีได้ติดต่อไหมคะกับหมอพรทิพย์เนี้ยางเพื่อนหรืออะไรเงี้ย
หนูน่าจะเอื้อมหมอพรทิพย์ไม่ถึงค่ะคุณพี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้พูดออกสื่อเราก็อยากให้คุณหมอพรทิพย์ลงมาดูแลเอง
อ่า อืม อืมอืม
เชื่อเลยเพราะว่าคุณหมอท่านเป็นคนเก่งอยากให้มีคำสั่งให้หมอพรทิพย์มาดูแลเองกับมือค่ะ
อืม
อย่างน้อยถ้ามันจะจริงหรือมันจะไม่จริงหรือ มันจะเป็นไปตามที่กระแสพูดเราก็จะยอมรับ
อืม
อย่างนี้เลย
มันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมโมที่หมอพรทิพย์จะมาช่วยอันเนี้ย
แล้ว ไม่ทราบเลยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะเนาะเพราะตอนเนี้ย ก็ไม่รู้คุยกับใครได้บ้างอะพี่นึกออกปะ
เออ
ได้คุยถามคุณแม่ไหมว่าจะยังไงต่อ
เออ ได้ถาม อืม
กับคุณแม่
โมพยายามไม่แตะเรื่องนี้กับคุณแม่เพราะว่า
อ่า
เราเข้าใจว่าหนึ่งเซนซิทีฟ
อืม
แล้วคุณแม่เขาก็พูดเองว่าเขาวางมาหมดแล้วว่าคุณแม่ต้องทำอะไรบ้างก็ เคารพในสิ่งที่คุณแม่ทำก็โอเคแล้วค่ะ
โอ้ครับเรื่องทนายความอะครับล่าสุดทางทนายเดชาก็มาช่วยในคดีนี้ในฐานะที่ปรึกษาครับผมอันนี้เรามั่นใจมากขึ้นแล้วก็สบายใจมากขึ้นไหมครับเพราะว่าหลังจากที่มีกระแสของทนายกฤษณะครับ
จริงๆอะนะคะในหน้าที่ของทนายหรือทุกหน้าที่มันมีจรรยาบรรณเป็นของตัวเองอะ ต่อให้คุณจะประวัติไม่ดีมา สุดท้ายแล้วอะมันอยู่ที่จรรยาบรรณและจิตใต้สำนึกของคุณน่ะ ถ้าเกิดว่าคุณมีจรรยาบรรณที่ดีพออะ คดีอะ หนูว่ายังไงก็ผลก็เป็นบวก ไม่มีทางแบบ ไม่มีทางล่มหรอกพี่แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีจรรยาบรรณเขาเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วทุกอย่างอยู่ที่
อืม อ่า
นึกออกไหม
นึกออกอืม
ทีนี้ อยู่ที่อย่างนี้ได้แต่ว่ามันอยู่ที่จิตใต้สำนึกและจรรยาบรรณด้วยไง ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนมีมากน้อยขนาดไหนอะไรแบบนี้แต่จริงๆเราก็เชื่อทนายทุกคนนะเนาะ
อืม
อย่างทนายเดชาเนี่ยครับผมประสบการณ์ในวงการคดีความกว่า30ปีเนี่ยครับผมทำให้เราเชื่อมั่นมาก
เราก็เนี่ยเราเชื่อมั่นทุกคนแต่ว่า ก็อยู่ที่เขาแล้วแหละมันไม่ได้อยู่ที่เราต่อให้เราลงไปบอกพี่คะ แต่ถ้าเขาจะไม่ช่วยอะเนาะ
อืม
เราทำอะไรไม่ได้ก็แล้วแต่จรรยาบรรณของเขาก็แล้วกัน